โอ้ จะทำเลสิกใช่ไหมแล้วเป็นตากุ้งยิง แนะนำเลยนะ ตากุ้งยิงอ่ะไม่ใช่ข้อห้ามของการทำเลสิกแต่คนเป็นตากุ้งยิงอ่ะทำให้เราสงสัยว่าคนคนนั้นน่ะต่อมไขมันอุดตันง่ายหรือเปล่า เพราะว่าโรคกุ้งยิงกับ เอ็ม จี ดี มันเป็นเรื่องเดียวกัน สมมุติว่าถ้าเราเป็นตากุ้งยิงไปรักษาก่อน ซึ่งการรักษาเนี่ยมันมีอยู่สามอย่าง อันแรกคือรับประทานยาฆ่าเชื้อ อันที่สองก็คือหยอดยาฆ่าเชื้อ แต่ถ้าเกิดว่าใช้สองอันแล้วไม่ยุบบางทีก็จะต้องเจาะนะคะ ก็ไปรักษาจนหายเสีย ทีเนี้ยกลุ่มโรคเดียวกันคือกลุ่ม เอ็ม จี ดี หรือ Meibomian Gland Dysfunction ซึ่งพวกเราคงได้ยินกันบ่อยละ พวกนี้เราอาจจะต้องทำลิดสปาก่อนมาทำ ซึ่งประกอบด้วยการอบอุ่นนะคะ รีด รีดเอาไขมันออกแล้วก็ฟอก ทำให้บริเวณรอบดวงตานั้นมีความสะอาดและคลีนและตาไม่แห้ง จากนั้นเรามาทำเลสิกผลก็จะออกมาดี แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหเรายังมีต่อมไขมันที่อุดตันนะ แล้วมันทำให้ตาแห้งเนี่ยหลังการรักษาสายตาก็จะดีสู้จัดการเคลียร์พวกนี้ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นกุ้งยิง ถ้าเราเป็นโรคกลุ่มนี้ให้รักษาให้ดีเสียก่อน แล้วค่อยทำนะคะ จะผลดีกว่าแน่นอนค่ะ